จูมนอย่าอย่าน้ำลายไม่ต้องนะหาดูสิอยากกินอะนุ่นทำเองออหน่าเหมือนกันเลยสองคนนี้น่าเหมือนกันเลยไม่ต้องทำปากว่า

ยังก่อนตาปิดไปก่อนเฉยเอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรเขี่ยแก้วเอาไม่ใช่ไม่ใช่เดยวรพ่่อรบ